เนี่ยมันอยู่ที่ศิลปะที่เราจะใส่แล้วก็ตั้งสมมุติฐาน เพื่อให้รู้ว่าอะไรครับเพื่อให้รู้ว่าราคาที่อยู่ในตลาดวันนี้เรากำลังเล่นกับอะไรเช่นถ้าบอกว่าลงมาสี่สิบบาทเรากำลังเล่นกับการเติบโตของหุ้นตัวนี้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นถ้าต่ำกว่าสี่สิบบาทเรากำลังซื้อการเติบโตของ ซี พี เอ็น ที่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ขอนิดนึงนะครับการจะเลือกหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมาประเมินมูลค่าหุ้นจงดูก่อนนะครับว่ามันผ่านกระบวนการคัดกรองมาหรือเปล่าไม่ใช่ คือไอ้ตารางนี้มันทำให้เราเห็นอะไรครับเราเห็นว่าเออราคาที่เรากำลังจะซื้อเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่มันเรารับความเสี่ยงกับการเติบโตในระยะยาวของหุ้นตัวใดตัวหนึ่งได้แค่ไหนมาดู บี เอช กันครับ บี เอช นี่ก็เวอร์นะครับ สมมุติว่าปีนี้เขาบอก บี เอช กำไรไม่ดีอะว่าไปลบสิบ ที่เหลือให้โตอ่ะ บี เอช ให้โตเจ็ดผมไม่มีปัญหาเลยสำหรับบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลเนี่ยการให้เติบโต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วระยะยาวผมให้ห้าอ่ะ อ่ะก็อยู่ที่เก้าสิบหกบาทเก้าสิบหกบาทที่เราเคยเห็นราคาที่ตอนไหนครับ ตอนโควิด อ่ะแต่ถ้าเราจะซื้อวันนี้ถ้าเราซื้อวันนี้ ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแสดงว่าอะไรครับ เรากำลังรับว่าการเติบโตในระยะยาวนี่เราให้ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้แล้วนะก็คือเรายอมรับว่ากำไรเขาแย่ลงแต่จริงๆมันไม่ได้แย่ขนาดนี้นะครับจริงๆกำไรปีนี้เขาโต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ไม่ได้แย่ขนาดนี้นั่นหมายถึงว่าถ้าเราซื้อต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหรือต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเรากำลังยอมรับการเติบโตปีนี้เป็นศูนย์นะครับและปีถัดไปเนี่ยเราให้บำรุงราษฎร์โตแค่ปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับโรงพยาบาลโตปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอางี้ค่ารักษาพยาบาลที่เราจ่ายโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เกินอยู่แล้ว จำนวนคนไข้ที่เข้าโรงพยาบาลก็เยอะขึ้นค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายค่าโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ สองพัน บาทรักษาไข้หวัดได้ไหมครับ หมอคุยกับเราไหมครับ ไม่คุยเลยนะครับคิดค่าหมอเท่าไหร่ครับ ทีหลังไม่คุยดีก็ได้นะครับ แต่หลังๆผมไม่ค่อยเสียค่าหมอแล้วนะครับ ผมเข้าโรงเพราะเอิญผมจะไปรักษาที่โรงพยาบาลแถวบ้านประจำ เผอิญไปรักษาจนคุณหมอรู้จักอะฮะ แล้วคุณหมอก็รู้ว่าเราเป็นใครไง ก็กลายเป็นว่าผมก็จะเข้าไปปุ๊บแล้วผมจะเข้าคิวสุดท้ายคุณหมอจะจับผมไปอยู่คิวสุดท้าย พอเขาคุยเรื่องอาการผมเสร็จปุ๊บเขาก็จะหัน Excel มาให้คุณกวีช่วยดูพอร์ตให้หน่อย เราก็ดูพอร์ตไปเรื่อยๆแล้วก็เราบอกว่างั้นก็เราก็เลยเขาก็เลยไม่คิดค่าหมอเพราะเราดู พอร์ตให้หมอผมไปโรงพยาบาลทีไรนะเชื่อไหมครับว่า เขาผม admit อะถ้าถ้าไม่ได้โรคหนักนะครับเช่นเป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ยถ้าไม่โรคหนักเนี่ยเชื่อไหมครับว่าหมอจะเข้ามา visit ผมเยอะมากนะครับ หมอหัวใจหมอเด็กหมอสูด้วยอะนางพยาบาลถามนางพยาบาลต้องมาถามคุณกวีคะคุณกวีเป็นโรคอะไรอะคะ <laughs> ทำไมทำไมหมอเข้ามาเยอะอ๋อไม่มีอะไรครับคุณลองพยาบาลเขาลองเปิดพอร์ตดูไหมครับ <laughs> แล้วจะรู้ว่าเป็นยังไง อ่ะใครอยากดูหุ้นอะไรอีกครับ บี ดี เอ็ม เอส เอาเมื่อกี้ดู บี ดี เอ็ม เอส ดูไปแล้ว อ่า ซี พี เอ็น ครับเอาดู ซี พี เอ็น อ่ะผมให้ผมให้ floor ผมเปิด floor เลยครับ ซี พี เอ็น คุณคิดว่าการเติบโตระยะยาวคุณให้กี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะเปิดฟลอร์เลย คิดว่าห้าพอได้ไหมครับการเติบโตระยะยาว เพราะว่าค่าเช่าโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ไม่ขยายสาขาเลยนะครับไม่เปิดห้างเพิ่มขึ้นเลยนะไม่ขยายธุรกิจต่างประเทศด้วยนะครับค่าเช่าปกติโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว โดยธรรมชาติ นะครับถ้าเราให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาวไปเลย แต่ต้องเลือกก่อนนะครับเออเออเดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะประเมินมูลค่าหุ้น เนี่ยณวันนี้ถ้าสมมติราคาลงมาสี่สิบบาทเรากำลังยอมรับการเติบโตแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าต่ำกว่านั้นหรือว่าต่ำกว่าจริงๆต่ำกว่าสี่สิบสี่บาทมันคือราคาที่เราควรต้องซื้อต่ำด้วยนะครับเนี่ยมันลงมาต่ำกว่าสี่สิบสี่บาทจริงนะครับ มันลงมาสี่สิบต้นๆนะครับช่วงหนึ่ง จังหวะอย่างนี้คือจังหวะที่เราคิดว่ามันคือ under value เราให้การเติบโตแบบต่ำที่สุดคือเท่ากับค่าเช่าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะแค่ปีนี้ปีเดียวกำไรมันก็โต สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ อ่ะ let's say ว่าปีนี้โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันอยู่ที่ศิลปะที่เราจะใส่แล้วก็ตั้งสมมุติฐาน เพื่อให้รู้ว่าอะไรครับเพื่อให้รู้ว่าราคาที่อยู่ในตลาดวันนี้เรากำลังเล่นกับอะไรเช่นถ้าบอกว่าลงมาสี่สิบบาทเรากำลังเล่นกับการเติบโตของหุ้นตัวนี้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นถ้าต่ำกว่าสี่สิบบาทเรากำลังซื้อการเติบโตของ ซี พี เอ็น ที่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ขอนิดนึงนะครับการจะเลือกหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมาประเมินมูลค่าหุ้นจงดูก่อนนะครับว่ามันผ่านกระบวนการคัดกรองมาหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เอาหุ้นบ้านปูมาประเมินมูลค่าหุ้นนะครับ คือไม่เอาบ้านปูมาประเมินมูลค่าหุ้น คำถามคือได้ราคาพื้นฐานไหมอ่ะผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ ราคาพื้นฐานเฮ้ยสี่บาทสี่สิบให้ สามเปอร์เซ็นต์ ราคาปัจจุบันสี่บาทสิบตังค์ควรซื้อ ใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับเพราะเราไม่คิดจะลงทุนบ้านปูนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าธุรกิจของเขาไม่ได้เป็นผู้นำเรารู้ว่าธุรกิจคนจะไม่ใช้บ้านปูคนจะไม่ใช้ถ่านหินแล้วในอนาคตเพราะนั้นเราไม่เลือกบ้านปูไม่เอามาประเมินนะครับ เราจะเลือกมิ้นท์ไหมอ่ะถ้าเป็นโรงแรม Minor International นี่โรงแรมอะไรเนี่ย อ๋อไม่ใช่ ถ้าโรงแรมนี้โตแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ราคาเราไม่ซื้อนะครับ ถ้าโรงแรมนี้โตแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโรงแรมโตปีละ สามเปอร์เซ็นต์ นี่ดูถูกเขามากเลยนะครับ <laughs> แล้วโรงแรมยุโรปนะครับ โรงแรมยุโรป
ซี เอส ไอ Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
อ่ะสมมติถ้าเราให้เจ็ดเท่ากับโรงพยาบาลเลยครับ เนี่ยให้เรารู้ว่าว่าถ้ามิ้นต่ำกว่า ยี่สิบ แสดงว่าเรากำลังซื้อบน potential ของการ growth ที่ต่ำกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในระยะยาว ให้เรารู้ว่า อ๋อ เราซื้อในจุดนี้นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นไป สี่สิบ บาท สมมติว่าผมให้โต แปด ให้รู้ไว้ว่าถ้ามันราคามัน สามสิบสอง ขึ้นไป เรากำลังให้ธุรกิจนี้โต แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเริ่มเยอะละ เพราะฉะนั้นการที่ขึ้นไป สามสิบสอง สี่สิบ บาท เราควรซื้อไหม ไม่ควรซื้อ แต่ถามว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ไม่ต้องซีเรียสครับ ตลาดหุ้นของประเทศไทยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งครับ ข้อดีของตลาดหุ้นไทยคุณไม่ต้องรีบซื้อหุ้นครับ เพราะมันจะมีความชิบหายเกิดขึ้นในทุกเมื่อ แล้วความชิบหายตรงนี้แหละครับ จะกล้าซื้อหรือไม่กล้าซื้อให้ดูตรงไหนครับ ให้ดูว่าเราคัดเลือกหุ้นอะไรมา และประเมินมูลค่าหุ้นมันว่าควรจะเป็นเท่าไหร่ จงเลือกหุ้นที่เราคิดว่าเราอยากจะประเมินนะครับ ไม่ใช่เลือกหุ้นอะไรก็ได้ เช่น คอมเซเว่น จริงๆผมชอบคอมเซเว่นนะ เช่นคอมเซเว่น เราไม่ให้โตแปดหรอก เราให้โตแค่ห้านั่นหมายถึงว่าถ้าคอมเซเว่นมันเคยลงไปลึกกว่านี้เยอะนะครับ มันลงไปลึกกว่านี้ มันน่าสนใจลงทุนไหม ถ้าเราชอบคอมเซเว่นในการขายธุรกิจมือถือ บานาน่าไอที หรือใครอยากลง เอ็ม เค สุกี้ไหม เอาใจอาจารย์นิเวศหน่อย เอา คิดซะว่า เอ็ม เค แม่งจะไม่โตแล้วกัน เอาแค่พออยู่ตัวได้แล้วกัน แต่ปีนี้กำไรน่าจะติดลบว่ะ ปีนี้ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะโหดมากนะเนี่ย <laughs> ให้กำไรก็ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับอ่ะลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ตอนที่มันราคามันลงมา สิบห้า บาทเนี่ย น่าซื้อไหมครับ น่าซื้อถ้าเราชอบ M สุกี้นะครับ ว่าโมเดลธุรกิจของเขามันยังไปได้ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาเจอคู่แข่ง แล้ววันนี้เขากำลังพยายามจะรักษา พยายามจะดึง market share กลับมา แต่ผมว่ามัน consolidate ไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับตัว เอ็ม เค สุกี้ ตอนที่ราคาลงมา สิบห้า บาท โคตรน่าซื้อเลย เอ็ม เค สุกี้ เพราะว่าราคาที่เราเราให้โหดๆเลยปีนี้ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตโตแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ราคาพื้นฐานยังอยู่ สิบเจ็ด บริษัทนี้ไม่มีหนี้นะครับ บริษัทนี้ไม่มีหนี้นะครับ ไปดู performance ของ เอ็ม เค สุกี้นิดนึงครับ เนี่ยครับ ดูกำไรสุทธิต่อหุ้นครับ มันลงจริงนะครับ มันลงมาเยอะมากเลย เนี่ย อันนี้โควิดช่างมันครับ เนี่ย มันขึ้นไป หนึ่งจุดแปดสาม ลงมาเหลือ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เราให้ลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย อ่ะ เจอ ตีน้อย ซึ่งปีนี้คงไม่ได้ลงเยอะขนาดนั้นนะครับ เราให้ขนาดนี้แล้ว แต่ดูอัตรากำไรขั้นต้นของ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เขาไม่ลดราคา เขาไม่มาเล่นสงครามราคา ตอนนี้เขามาเล่นแล้วนะครับ แต่เขาเล่นแบบเล่นๆนะครับ เปิดสาขาเดียว <laughs> คือเอาไว้ให้แบบสุกี้ตีน้อยลดราคาตามอะครับ แต่ดู market ดูอัตรากำไรขั้นต้นสิครับ ไม่ลงเลยแถมขึ้นด้วยนะ เอาดูสิ ช่วงที่เขาสูญเสียรายได้ เขามีอัตรากำไรสุทธิขั้นต้นดีขึ้นด้วยนะ ผม happy มากนะครับ กับสิ่งที่เห็นตรงนี้ เขาไม่ลงมาเล่นราคากับสุกี้ตีน้อย ถึงแม้ว่ากำไรของเขาจะลดลงก็ตามนะครับ แต่มองในแง่ของ valuation เฮ้ย เราให้ขนาดนี้ ซึ่งไอ้นี่ลบสิบ ยี่สิบ ก็เกินไป ลบสิบ ก็พอแล้วอะ เนี่ย มันเป็น valuation ที่น่าสนใจในการที่เราจะเข้าไปลงทุน ถ้าเรารู้ตรงนี้ เราจะ เราจะ เรานั้น Advance น่าลงทุนไหมอ่ะ Advance เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ อ่ะ ทุกคนบอกว่าใช้ได้ ผมให้ Advance โตปีละ สามเปอร์เซ็นต์ จริงๆ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ต่ำมากนะครับ มันควรจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าให้ห้า ซึ่งโตได้อยู่แล้วครับตามสัมปทาน เนี่ย ขนาดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยัง ยังได้ราคาแค่ สองร้อยยี่สิบสอง ตอนนี้ราคาพื้นฐานของ Advance คือสอง ไอ้ราคาปัจจุบันคือ สองร้อยแปดสิบ ผมให้เจ็ดอ่ะ ให้เจ็ดคือ สามร้อยเจ็ดสิบแปด นั่นหมายถึงว่าถ้าเราซื้อในราคานี้คือ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ อ่ะ แสดงว่าเรากำลังซื้อที่ หกเปอร์เซ็นต์ เรากำลังซื้อที่การเติบโตในระยะยาวที่ หกเปอร์เซ็นต์ เราต้องรับรู้ว่า ถ้าผมจะรับ Advance ได้ในความรู้สึกของผม ผมรับได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะมันไม่ใช่ธุรกิจ growth มันเป็นธุรกิจที่เต็มแล้ว โต ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ